Welcome to Tabgrit Patana School, which is part of the Secondary Education Service Area Office, Nakhon Sawan, Thailand.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนทับกฤชพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ โรงเรียนทับกฤชพัฒนา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2522 มีพื้นที่รวม 35 ไร่ ได้รับประกาศจัดตั้งโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กประจำตำบล โดยมีผู้ก่อตั้งคือ นายสมชัย เจริญชัยฤทธิ์ และชาวบ้านตำบลทับกฤช เปิดเรียนครั้งแรก ณ วันที่ 16 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2522 เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษา สังกัดกองมัธยมศึกษา กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายประทวน สาดศรี เป็นผู้บริหารคนแรก ปัจจุบันมีนายภูมิพัฒน์ลอยเจริญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ และนายสุภเลิศ ศิโลทศ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนทับกฤชพัฒนา อัตลักษณ์ของนักเรียน มารยาทดี มีคุณธรรม นำจิตอาสา ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาวุธัง ปัญญาประดุจดั่งอาวุธ สัญลักษณ์โรงเรียน กริช หมายถึง สติปัญญาที่แหลมคม ดอกบัว หมายถึง ความบริสุทธิ์คุณธรรม โรงเรียนทับกฤชพัฒนา ได้จัดโครงสร้างบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน และให้ข้าราชการครูรับผิดชอบต่อไปนี้ นางสาวเยาวเรศเงินสัจจา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ
นางสาวขวัญฤทัย แจ้งสว่าง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล
นางศศิธร วงศ์พาณิชย์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ และนายประเสริฐอนันตอาจ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันมีข้าราชการครูจำนวน 23 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 4 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 406 คน โรงเรียนทับกฤชพัฒนา เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพการศึกษาทุกปี ตลอดทั้งได้รับการยอมรับจากชุมชนเป็นอย่างดี มีผลงานทั้งผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนมากมาย และยังมุ่งมั่นที่จะผนึกกำลังทุกฝ่ายร่วมกัน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิผลมากขึ้น และมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับสืบไป